ลงผิดชีวิตเปลี่ยน นะ ที่บอกให้ ลงผิดชีวิตเปลี่ยนสำหรับด่าน49 34 วิ เหลือเฉพาะเลนบนนะครับ มองกันดีๆครับเลนบน เหลือ2กง 9เลนล่างก็มาแล้ว 10นะเรียบร้อย ด่าน49แล้วก็พิชิตเป็นที่เรียบร้อย คลิปแรกนะทำให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันไม่ผ่าน แต่คลิปนี้มันผ่านนะครับน้องเห็นไหมเอามาแล้ว ก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับ แก้ตัวให้ดู มันไม่มีเวลานะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยมาแก้ตัวให้ดูนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ากับลุงมานีชูใจ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอให้ผ่านกันทุกคนครับจัดตัวจัดทีมตามที่ลุง ทำให้ดูนะจ๊ะ ย้อนไปดูเกียร์กันไหมสักนิดนึงก็แล้วกันไปดูเกียร์แต่ละตัว แบบนี้ แบบนี้ ใครดูไม่ทันก็ ย้อนกลับ ดูนะครับ เอาเราไปเข้า stage หลักเพื่อ มือมันไปกดผิดนะฮะ นี่ตัวบินก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับมหาเศรษฐีเกียร์แบบนี้เลย นะตีแรงๆแชมเปญแบบนี้ลดแรกเข้าไปนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับทุกคนโชคดีครับ